แมวเหมียวฝนตกลงมาอีกแล้ว ฝนตกลงมา ตก กระจายฝนตกกระจายฝนฟ้ากระจาย ตกไม่หนักแต่กระจายไปทั่ว ตกไม่หนักแต่ตกนาน ทำให้น้ำ ขังได้เหมือนกันนะ แต่ก็บริเวณนี้ก็ไม่เปียกแล้ว ฝนไม่สาดเมื่อกี้สาดมาหน่อยหนึ่ง ฝนตกสาดมาหน่อยหนึ่งก็มีเปียกบ้าง เปียกบ้างก็พอ มีสถานที่ให้น้องเหมียวได้ได้หลบฝนกัน เหมียวได้หลบฝนกัน เดี๋ยวขึ้นไปเยี่ยมน้องเหมียวบนศาลาหน่อยบนศาลาก็มีน้องเหมียวนอนบนนั้น หลบฝนกันละหลบฝนกันแล้วขึ้นดูศาลา เออน้องเหมียวนอนอยู่นี่ <laughs> นอนตรงนี้เป็นกลุ่มเป็นก้อน ตรงนี้หนึ่งกลุ่มหนึ่งก้อน มีกี่เหมียวลูกมีกี่เหมียวตรงนี้ นอนเบียดกันอบอุ่นดีนะลูกเหมียวเนาะ ทำไมลูกอยู่บนนี้เหรอ เราฝนเนาะเออเก่งเรานี่เก่ง ขึ้นหลบบนหลังตู้เลย ขึ้นหลบบนหลังตู้เลยฝนตกไม่เยอะแล้วลูก ตกปล่อยๆ แต่ตกนานๆทางโน้นกุฏิหลวง กุฏิหลวงปู่บุญธรรมทางโน้นครับมีเหมียวอยู่ทางโน้นอีกกลุ่มหนึ่งครับ อยู่กันกระจายกระจายไปทั่ว <laughs> เอาทางนี้ทางนี้นอนตรงนี้ก็มีหลายเหมียวเลยครับ หลายเหมียวนอนอยู่กับกอง กองผ้า อย่างนี้รู้ในอุโมงค์ไม่เคยนอนเหรอลูก ในอุโมงค์ไม่นอนเหรอ นอนได้ข้างนอกกันเนาะครับ นอนได้ข้างนอกกัน อืม อาหารเม็ดน้องเหมียวมีอยู่อีก สองกระสอบ ได้กี่วันเอ่ย ก็ตามนั้นเนาะ สองกระสอบได้กี่วันไม่รู้ น้องเหมียวอยู่กินมากก็หมดเยอะ กินมากก็ ไม่พอนะ ครับส่วนอาหารเปียก อาหารเปียกยังเหลืออีกสิบกระป๋อง ครับอาหารเปียกเหลือสิบกระป๋องใช่ไหมใช่แล้วสิบกระป๋อง หาซองซองก็ จะหมดแล้ว หมดแล้วได้อีกสองวันเนาะอาหารเนาะ สองสามวันเนาะพออยู่ได้อยู่ครับ ไม่ลูกอ่าพอแล้วลูกกินเยอะอาหารหมดแล้ว นอนทางนี้ก็มี ล็อกตรงนี้ก็มีอุ่นเนาะอบอุ่นดีนะแม่เนาะ อยู่มุมนี้ก็จะดีนิดนึงเนื่องจากว่า น้ำไม่เปียกตรงนี้นะไม่เปียกอบอุ่นดีอยู่กับหลวงปู่ นั่งอยู่กับหลวงปู่ตรงนี้หลวงปู่อยู่ตรงนี้ครับ ปู่นั่งอยู่ตรงนี้อยู่เพิงนี้ เพิงนี้ฝนสาดไหมฝนสาดไหมลูกเอา สาดเข้ามานิดหน่อยครับ สาดเข้ามานิดหน่อย ที่นอนก็ไม่เปียกนะ ตกไม่แรงที่นอนไม่เปียก เกือบไปละเกือบเปียกเหมือนกันครับตรงนี้ ก็ยังดีมีผ้าใบกันไว้ได้ ผ้าใบกันไว้นะ ถ้าตกแรงๆก็เปียกเหมือนกันได้นะนี่ตกน้อยไม่ว่า ตกมาไม่เปียก เปียกนิดหน่อยครับ เปียกนิดหน่อยพอหลบได้อยู่ได้ครับ อยู่แบบ ชนบทธรรมชาติ หาน้องเหมียว หาน้องเหมียวลูกตัวนี้เดี๋ยว จะกินอีกเหรอ จะกินอีกแล้วอ่ากินอีกแล้วเดี๋ยวจะปูจัดให้เนาะ แต่ถ้าเฉพาะเฉพาะเหมียวที่หิว เพราะเขากินไปแล้วล่ะ กินไปแล้วหนึ่ง หนึ่งรอบแล้วช่วงเย็นนี้นะ เย็นนี้กินไปแล้วหนึ่งรอบแล้วแต่เขาจะหิวบ่อยก็จะร้องกินแง่แง่แง่ ร้องกินแง่แง่เดี๋ยวปูจัดให้นะครับจะให้ตรงนี้เนาะ เอาหลวงปู่จัดให้เองครับลูกจัดให้เองเนาะกินกันไม่อิ่มนะ กินกันไม่อิ่มใช่ไหมลูกตรงนี้เป็น ข้าวหุงคู่กับ อาหารเปียกเนาะ เป็นไงล่ะ อร่อยไหม <laughs> เขากินแล้วก็อยากหลวงปู่เดินมาก็อยากกินอีกร้องอีกก็เลยจัดให้ครับ ชุดนี้ยังไม่อิ่มเอากินต่อได้ลูกกินต่อได้เลยนะหลวงปู่จัดให้นะครับ จัดให้อีกแล้วครับเดี๋ยว เพิ่มเติมอีกหน่อยเนาะ <laughs> เพิ่มเติมอีกหน่อยนะ อ่าทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยครับทางนี้อีกสำรับหนึ่งครับ ทางนี้อีกสำรับหนึ่งเนาะ กินข้าว เสริมอีกรอบหนึ่งครับไม่อิ่ม ขี้กินอิ่มเนื่องจากว่าฝนตก ฝนตกเมื่อกี้นี้ กินกันไม่สะดวกนะข้างบนนั้นเปียก ย้ายมากินข้างนี้ครับ ย้ายมากินตรง หน้ากุฏิหลวงปู่นี่ <laughs> หน้ากุฏิหลวงปู่ครับ ตรงนี้สองสำรับข้างบนนู้นไม่ลงมากินกันละ แต่ไม่อยากลงแล้วเนาะไม่เป็นไรครับ มากินเฉพาะ พี่เหมียวชุดนี้ที่ หิวยังไม่อิ่มครับ ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มกินได้อีกครับกินได้อีกครับกินเลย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  ครับ อ้าวใครหลบอยู่บนนั้น ใครน่ะ แม่อะไรลูกแม่อะไร แม่ปราณี ปราณีเหรอ นอนหลบฝนบนนั้นเหรอไม่ลงมากินข้าว ไม่กินแล้วนอนดีกว่าเหรอ น้องอะไรน้องทองส้ม น้องส้มทอง ส้มทองนอนตรงนี้ลูกไม่กินข้าวแล้ว กินแล้วเนาะ อ่านี่ขายเอก บุญทองบุญทวีโชคบุญทวีชัย สมบูรณ์ อุ้ยอุ้ยใคร ใครวิ่งมา หืม ใครวิ่งมา นอนตรงนี้กันก็มีครับนอนบนกองผ้าเอานอนบนกองผ้านี่เลย นี่ใครเอามากันนะ นี่ก็มีครับ มา เอาอ้อนอะไรลูก ฮะ ลงมาสิ ลงมา <laughs> ไม่อยากลงแล้วอ้อยอ้อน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  ครับ ครับวันนี้หลวงพ่อก็ถ่ายบรรยากาศน้องน้องเหมียว เด็กวัดพงชัยนะในวันที่ฝนตก ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ ทุกคนก็เป็นห่วงใย เรื่อง เจ้างูร้ายงูเหลือม ซึ่งเป็นธรรมชาติของสัตว์โลกทั้งหลายเนาะ เราก็ระวังเอา ระวังกันเอง <laughs> ระวังเอง แต่ต่างคนต่างมีวิถีชีวิต ของสัตว์ทั้งหลายก็แต่ละสัตว์ทั้งหลายเขาก็มีวิถีวิถีชีวิตของเขาเนาะ เราก็มีวิถีชีวิตแบบของเราเหมียวก็อีกแบบหนึ่งไก่ก็แบบหนึ่ง สัตว์โลกทั้งหลายก็มีวิถีชีวิตของแต่ละ แต่ละสัตว์แต่ละสายพันธุ์แตกต่างกันไปเนาะ แต่อยู่ร่วมกันบนโลกนี้ด้วยกัน ถ้าเขารู้ภาษาก็คงจะไม่มาเบียดเบียนกันเนาะบางครั้งเขาก็ไม่รู้ ธรรมชาติกำหนดมาให้เขาต้อง ต้องอยู่ต้องกินต้องหลับต้องนอนอย่างไรแล้วเขาก็ต้องเป็นเช่นนั้นนะสัญชาตญาณของเขานะครับ แบบนี้ก็ นำให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ในบรรยากาศที่ฝนตกก็อาจจะมี สัตว์ร้ายต่างๆเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยเพราะข้างนอกฝนตกไม่มีที่อยู่แล้วนะ ก็มาอยู่ในวัดในวา หลบฝนหลบไฟมีอาหารกินก็อาจจะมาเราก็ระวังกันเองนะ ตอนนี้ก็ดำเนินการไปแล้วกุฏิยังไม่แล้วยังไม่ <laughs> ไปถึงไหนเลยเนาะกำลังได้สั่งของมา ของยังมาไม่ครบปัจจัยในการสมทบก็ยังทยอยมากันอยู่เรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ยังได้ไม่เท่าไหร่นะ ก็ได้ซื้อของบางบางอย่างยังไม่พอ ถ้าถ้าเริ่ม ได้พอก็จะเริ่มลงมือทำทันทีนะ เพื่อจะได้มีความปลอดภัยในการเป็นอยู่ เรื่องฝนฟ้าเรื่อง สัตว์ร้ายสัตว์มีพิษต่างๆเนาะครับ ครับก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ อ้าวเหมียวเหมียวอยู่ในมุมมืดลูก มุมมืดมุมมืด ตรงนี้จะแฉะนิดนึงลูกนะเปียกน้ำลูกนะ น้ำรั่วน้ำรั่วน้ำเปียกครับ โอ้เด็กน้อยเล่นกันลูกเด็กน้อย <laughs> ตัวนี้ไม่เปียกครับตัวนี้เป็นหน้ากุฏิหลวงปู่ครับ มุมนี้ก็ มีเบียงก็วิ่งเล่นกันได้ตรงนี้ครับ มานี่ก็ที่นอนหลวงปู่ครับไม่รู้ว่านี้งูจะมีมาหรือไม่ เดี๋ยวคอยลุ้นดูกลางคืนนะครับถ้ามาก็ ช่วยกันไล่เข้าไปเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ